คนปั๊กกี้ค่ะ วันนี้นะคะปั๊กกี้นะคะก็จะมาแต่งตัวเป็นแนนโนค่ะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ แต่ว่าไม่รู้นะคะว่ามันจะเหมือนหรือเปล่า โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคนะคะก็เข้าไปเลยค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ตัวละครของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดกันค่ะ ก็จะมีหลายๆอันนะคะที่ยังไม่ได้ปลดล็อกเลย โอเคเดี๋ยวเรามาเอาแต่งตัวแรกเลยค่ะ อันแรกก็จะเป็นแบบชุดนักเรียนนะคะ อันที่สองก็ชุดนักเรียนเหมือนกัน อันที่สามเฮ้ย ชุดนี้เด็ดนะคะทุกคน เหมือนเป็นแนนโนจริงๆ โอเค เอาอันนี้นะคะทุกคน ต่อไปค่ะ อันที่สองเลยนะจ๊ะ โอเค เอาทรงผมทรงไหนดี ทรงนี้ก็ไม่เหมือน ทรงนี้ก็ไม่เหมือนนะคะ ทรงนี้เหมือนไหมอะทุกคน เรียกว่าไม่เหมือนนะ อันนี้เหมือนไหมทุกคน อันนี้ เฮ้ย อันนี้เหมือนทุกคน เหมือนมากเลยอะโอเค เอานี้ก็ได้เนาะ ต่อไปอันที่สามแว่นตาไม่เอานะจ๊ะ แมสก็ไม่ ต่อไปสีตาค่ะ สีนี้ก็แล้วกันนะคะ โอเค ก็จบแล้วนะคะ ต่อไปตัวผู้ชาย ตัวผู้ชายก็จะเป็นแบบชุดนักเรียนเหมือนเดิมนั่นแหละ โอเค นี่ก็จะเป็นแนนโนของเรานะคะ อุ้ยทุกคนเจ๋งมากเลยอ่ะ ก็กดอันนี้เลย แล้วก็กดเข้าไปเลยจ้า อันนี้นะจ๊ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนแนนโน หุยเหมือนมากอะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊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 งด้วยนะคะ ส่วนละครนะคะ ละครที่น้องคนหนึ่งขอมานะคะ ที่ถามว่าจะเอาละครอะไรนะ ก็รอไปก่อนนะคะ ใครจะขอละครอะไรก็ขอมาได้นะคะ แต่ต้องมีความอดทนในการรอนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังถ่ายทำอยู่ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย